โนแมะแซมไซคุณะคุได
แหละ
วันนี้มีเมนูอะไรเห็นบอกฮอตฮิตตามหากันอยู่เยอะเยอะเนิ่นนาน
เออ ฮอตฮิต
ขอเยอะด้วยนะ ไปดูคอมเมนต์ช่องพี่สำราญได้
จริงเหรอ
แล้วก็
หลายคนเลย
กลัวสิไปหาวัตถุดิบได้
อืม
อันตอนแรกก็สิไปอันขอตัดเจนกเจนกก็บ่อนุญาต
อืม
ก็เลยบ่เอาก็เลยให้คุณพ่อ ไปสรรหามาให้
อืม
ก็เลยได้ เนี่ย
อันนี้แปลมาจากไหนเนี่ย อ๋อตัดแล้วเหรอเขาแปลมาจากไหนอ่ะ
ตัดแล้ว ให้คุณพ่อไปตัดมาให้
เหรอ
เนี่ยเออสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพ่อแม่พี่น้องสู่สู่สู่คนโนแม่แซมไซคุณนะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
โอ้ เลี้ยงละออกกระดาษทำทม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงนี่เขาฟังหูเรื่องดิเออ
พูดมั่ว
มึงเว่ามึงเว่ามั่วนะมึงถือเลยแหละ
ไม่มั่วเลยอ่ะ
มึงมึงมั่ว
ตรงทุกคำ
มึงมั่วจากไหนของมึง
มั่ว
บ่มั่วแหละ
วันนี้มีเมนูอะไรเห็นบอกฮอตฮิตตามหากันอยู่เยอะเยอะเนิ่นนาน
เออ ฮอตฮิต
ขอเยอะด้วยนะ ไปดูคอมเมนต์ช่องพี่สำราญได้
จริงเหรอ
แล้วก็
หลายคนเลย
กลัวสิไปหาวัตถุดิบได้
อืม
ตอนแรกกูว่าสิไปอันเอาอยู่ข้างทาง
อืม
ลงไปแล้วลงไปแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ลงไปแล้ว
ทำไม
กูเห็นอยู่ประมาณหาต้นนี่แหละ
เออ
เห็นอยู่ประมาณหาต้นตอนแรกสิเอาแล้วย่างเข้าไป
ทำไม
มีป้ายเขียนไว้
เขียนว่า
ห้ามตัด กูก็เลยถอยเลยวันนี้ เหลียวไปอีก เห็นกล้องวงจรอยู่
อ๋อกลัวเลย
ย่านแล้วเนาะถ้าเพื่อว่าต้นละห้าร้อยต้นละพันเด้อ
แหมที่อย่างนี้กลัวที่ส่งยาส่งอะไรไม่กลัว
อันนั้นพยานนั่นแตะก้อนบ่มีกล้อง
โธ่ แม่งแค่นี้กลัว
มันแม่บ่ได้บัดนี้กลัวสิหาวัตถุดิบได้ตอนแรกว่าสิเอาอันแถวนี้ล่ะบัดนี้
ต้นต้นมะละกอใช่ไหมล่ะ
แม่น
อืม
มันสิเอาตอนแรกสิเอาหลังบ้านบัดนี้บ่ได้รับอนุญาตก็เลยบ่เอา
อันไหนไม่ได้รับอนุญาต
พูน
ต้นใหญ่เหรอ
แม่น
เขาไว้กินใช่ไหมล่ะ
ก็เลย
เขาไว้กินลูกมันใช่ไหมอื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 ม
น่าจะไปกินหน่วย อันตอนแรกก็สิไปอันขอตัดเจนกเจนกก็บ่อนุญาต
อืม
ก็เลยบ่เอาก็เลยให้คุณพ่อ ไปสรรหามาให้
อืม
ก็เลยได้ เนี่ย
เป็นนี่แปลมาจากไหนเนี่ย อ๋อตัดแล้วเหรอเขาแปลมาจากไหนอ่ะ
ตัดแล้ว ให้คุณพ่อไปตัดมาให้
เหรอ
เนี่ยเออ
คุณพ่อเครียดอยู่ดิ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอข้าเครียด
<laughs>
ขั้น เดี๋ยวขั้นขั้นมันบ่ได้อีหลีกะสิกูสิยอมถูกด่ากูสิเอาต้นใหญ่ซะละ
อ่าอ่าอ่า นี่นี่ยังไม่ได้อีกเหรอทำไมจะไม่ได้อ่ะนี่ใหญ่มากอ่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งในมันก่อนไงลองเบิ่งในก็สิตัดเบิ่งในมันก่อน
อ่าโอเคโอเคโอเค แล้วกิน เนี่ยเขากินกันตรงไหนโชว์ดิ
คือมันสิกินข้างในก็ได้คือว่าสิปอกเปลือกแล้วก็สับเอาคือจังบักฮุ่งก็ได้
โอ้ ข้างนอกก็จะขมมะเนี่ยผมว่านะ
น่าจะอย่าไปย่านน้อง
ดูขมขมมากเลยเนี่ย
ดีงัวเฮายังกินเออ
ดูแบบเขียวๆขมๆเลยเนี่ยแต่ข้าง
อืม
เทสเลยไหมลองกัดตัว
ใน
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ยางเหี้ยอะไรบ้าบอยางมะละกอกัดปาก
เดี๋ยว เอาเอามีดมาตัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดมาตัดเอามีดมาตัด
อ่าโอเค ตัดตรงไหน
ถือไว้ แมน
เฮ้ยมีกลวงด้วยว่ะเห็นป่ะมันเป็นกลวง
แมน เดี๋ยวเขาจะปอกเปลือกมันออก
อ่า
นี่นี่นี่ในนี่
นิ่มๆเหรอ
โอ้
นิ่มไหม
บัวนะก็มีด
แล้วก็คล้ายๆเกือบเท่าไอ้เนี่ยข้างในของว่านหางจระเข้อะแต่ไม่นิ่มขนาดนั้น
อุ้ย
อ่า อะโลเวล่า
แล้วคนเราก็สรรหาเนาะต้นมะละกอเนาะ
เออมันนิ่มมันนิ่มมันนิ่มอยู่ งานถูกต้อง
เดี๋ยวต้องลองกินดูว่าไม่เคยกิน
อ่าเดี๋ยวลองขูดอันนี้มันก่อน
เคยกินเหรอพี่อันเนี้ยเมนูนี้เคยกินเหรอ
ฮะ โอ้โห
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
มันเป็นบ้องบ้อง
เออ
ต้องขูดเอาเอาเอาในบ้องในในนี่มันออกได้จะน้อย
อย่างนี้พี่ซ่อนใส่ไปเทละเม็ดเทละเม็ดเนี่ย
เอ้ยนี่
ตำรวจจับไม่ได้
เนี่ย ลูกนี้นะอันนี้ได้ประมาณสาม อันนี้ก็สาม
ผมมันเล็กขนาดเลยเหรอ
อันนี้สองสามสามอู้ได้เป็นเศร้าตัวนี้
ไม่เล็กเหรอ เนี่ยประกบไว้นะถือ
เอาประกบไปเนี่ยเออถือ
ถือถือในซอยเปี่ยว
ถือเด้อฮะ
ถือในซอยเปี่ยวไม่มีใครรู้
จักไม่อย่างเออก็แค่เออกาดบะคุงต้นบะคุง
น่า คราวนี้หมาดมกลิ่นดมไม่ออกมันดมเป็นติดยางมะละกอ
แต่ว่ามันเนี่ยมัน แม่นติดยางมะละกอนี่เลยก็นี่นี่เนี่ยมันบ่ได้กินบ่ได้กิน
นี่นี่นี่เอาแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้ารวยแล้วล็อตใหญ่
บ่ได้บ่ได้ ได้ เศร้าหาตะคุกที่กูเนี่ยนี่เออ ออก โอ้ย
อืมเป็นอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เออเดี๋ยว
ต้นมันเป็นอย่างนี้
ที่ขูดเอานี่มันออกก่อน
ได้ได้ได้
เอาซ่อนเนี่ยซ่อนสั่น
ไหนต้องขูดให้เป็นทีขาวๆออกไปหมดเหรอ
อืมเอาอันนั้นขาวๆมันออกก่อน
อ่ะขอลองบ้างนะ
ตายมันนี่โอ้ยมึงกับกูนี่บ่รอดหรอกว่า
ยางเหรอขาวๆอ่ะ
งาน
บ้าพี่ไส้หมูอะไรก็แดก
อะไร
ดิบพี่ไปกลัวอะไรแค่นี้ขี้ปลาอะไรก็แดกมาแล้ว
อืม
น้ำกระเด็น
แต่บ่ฮู้ว่าอันเออซัดเข้าไปสุดกลัวมันสิซิดออกหยังนั่นนั่นอันแนวต่ำเด้น่ะสิซิดออกหลาย
อย่าออกหลายเหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่เหลือให้ตำแล้วนั้นอะ
สิบ่เหลือในมาเด้
คล้ายๆมะระเหมือนกันนะ
มาละแล้วก็อันนี้ มาลุมมาลุม
อ๋อเออเออแกงส้มมะรุมอ่ะนะ
มาลุมมาลุม อ่าเฮ้ยเอาไปแกงส้มดีกว่าไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
แม่ชอบทำ
แม่อยู่ไหนวะ
ก็ดูเป็นตะกินอยู่นะ
ใช่
พอได้อยู่นะ
โอ้ยหักเลยฮะปลอมเลยแต่เมื่อกี้ดมๆมันกินไอ้นี่นะกินบักฮุงเลยนะ
ขมไหม
ล้างยัง
ขมแน่เลยอะ
มียางแน่เลย
อารมณ์กิน กินเม็ดมันอะ
ฮะ
กิน
อ๋อเม็ดมันขมมาดิ
อ่า
เม็ดมะละกอนะ
อืม
อืม
เพราะแล้วพี่กินได้ไงน่ะ
อ๋อแต่กลิ่นเหมือนมะละกอนะ อืม มันติดขมคล้ายๆเม็ดมันจริงด้วย
ผมไม่เชื่อเลยโอ้
คล้ายๆปอกติดเม็ดอะ
อืม
แต่ผมว่าปรุงแล้วอันนี้กินได้
อาจจะแล้ว
อืม
เออแต่ว่าขั้นขั้นขั้นเขาตามไปแล้วมันได้เครื่องได้หยังอะกับโบเน่กันแต่กินเปล่าๆคือขมเลยขมมากขมเฮี้ยๆเลยแหละ ขมบ่เอาหยังเลย
ขมกว่าอืม ใบมันไหม
โอ้นั่นละนั่นละ ประมาณใบเลยแหละอันนี้เขาคิดว่าเขาจะตำกินจากสองข้ามพ่อน้องไปตามหลายเนาะ แม่นแม่นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาไปแช่เกลือนะ
ให้มันกรอบใช่ไหม
เอ่อล่างล่างอันอันนี้ไอ้ ยางมันเพราะว่ายางมันมียางมันมียางยางยางมันกัดปาก
อืม โอเคน่ะใส่เกลือไปนี้
ใส่มา
เยอะไหม
ใส่มาพอประมาณ พอ พอละ
มันจะได้เค็มๆนิดนึงเนาะ
อืม
โอเคเอาขึ้น ขึ้นยัง
โอ้คนนะทิศ คนนะคนนะล่างมันนะเออ
อันนี้คือเอาเอายางมันออกใช่ไหม ใส่เกลือแค่นี้มันจะออกเหรอ
แมนแมน โอ้ ก็ล่างมึงก็จะเฮ็ดให้มันเปียกเฮ็ดหยัง
น้ำมันวนเลยดิ
โอ้ย
แล้วคนเราทำไมต้องกินต้นมะละกอวะ
แปลกใหม่อะแปลกใหม่
อืมไม่หน่วย
ต้องลองดูมิติ
หน่วยให้กินก็มีก็บ่กินเอา เอาตำ
มาผมเอง
หน่วยตำฮะ
ใช้แรงอ่ะผมเอง มาใส่อะไรก่อน ทุกอย่างนะในโลกนี้เวลาตำอะไร พริกกระเทียมก่อนทั้งนั้น
พอ
กระเทียมไม่ใส่
ใส่
โอเค น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนึง
หมดอายุ น้ำตาลทรายหมดอายุ
อ๋อบดบด บดบดบดให้มันแหลก บดบดแล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงสีสันเรียกมึงเฮ็ดอะไรกันแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเลย
โอเค แหลกแล้ว
แหลกแล้วบ่
เรียบร้อย
อีหลีบ่กูกูว่ามันแม่นตักออกมาเป็นตันอยู่เด้กูว่าน่ะ
ยังไงแตกแล้ว
อ๋อโอเค
มา หน่วยเยอะหน่วยเยอะ อือหือ
พอละ
เค็มเยอะ อือหือ โอเค
อ่า
อะไรอีก
อืมกิน
วันนั้นก็สองสองเอาวันนี้เลยน้ำปลาร้าพิเศษเหรอ
เป็นไงหอมเนาะ
โอ้โห
จากไหนเนี่ย
อืม
ได้พริกป่นได้บักนาวบีบใส่
เนาะ
กินกินได้เลยเหรอ
ดินได้เลยมึงสิไปที่รีตองที่เขายังอีก
เหรอ น่ะ
อืม
อืม
ไม่ต้องรอตัดริบบิ้นเหรอ
บ่บ่ต้องตัดหัวเสียเวลากู
นี่ปลาอะไรรู้ไหม
ปลา ปลาขาว
ก็ดีก็ดีก็ดี
ปลากระดี
ได้น้ำ
เฮ้ยแต่หอมอยู่นะไม่ได้เหม็นอะไรนะ
หอมอยู่
หอมหอมข้าวคั่วมาก
อ๋อ พอแล้ว
เอาเอาให้ผมทำไมเนี่ย
โอ้ยคนพอแล้วปลานะ
ปลาต้องตำให้มันเละป่ะ
บ่ต้องบ่ต้องมึงอยู่บ่ได้คันมึงตำปลาเละเนี่ย
ค่ะคือเสียเสียเลยใช่ไหมของเสียเลยฮะ
อยู่บ่ได้ บ่
หืมหอมมาก
คนมันสิอยู่บ่ได้
หอมอยู่หอมอยู่
หอมมากเลย
อันอันตากล้องเขามีนะ
หอมอยู่นะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบบาทเอง
เขือเทศกี่ลูก
ใส่หน่วยเดียวก็พอ
สักสองลูกก็ได้
สองลูกว่าเอ้า
อ่าจะได้พอมีอะไรเคี้ยว
มึงกินแล้วมันก็บ่กินอีกอะ
กินดิ กินแล้วสมองดีสุขเขือเทศอ่ะ สุขภาพผิวดี
กระสานมึงสแต็กแต่มะเขือเทศได้มึงบ่ต้องกินแนวอื่น
โอเค
กรอบเนาะ
มะนาวเหรอ ขอปรุงก่อนเลยใช่ไหมค่อยคลุกทีเดียวใช่ไหม
อืม
น้ำน้อยใช่ไหมมะนาว
โอ้แค่นี้มันก็สม เลยจะเอาสมมาได้อีก
สามลูกกับมะนาวสามลูก
เส้นมึงเตียนมันก็สมเลยด้วยนะ
สามลูก
เอามะนาวเถอะมึงไป อ่ะอันนี้ก็
ใส่เปลือกหมดเลยเหรอ
สม เออ
อะไรอ่ะ
จัก
จิ้มไง
กูงงกับมันคือกันมึงคือบอกเอาอันนี้ตักขึ้นมาแล้วมึงก็ซิบโหลดมึงต้องเอาซ่อนตักขึ้นมาเพื่ออีหยัง
อุ้ยปลาร้าเขาอร่อยว่ะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพี่
ปลาร้าเขาอร่อยว่ะพี่
ทิ้ง
มึงที่มาคว้าขากูเห็นนะ โอ้ย
เฮ้ยปลาร้าเขาอร่อยจริง
พี่สำราญทิ้งอันนี้ไม่เอาแล้วเอาตามแค่นั้นพอ
เออ
เอามามามา
โอ้
ผมว่าคลุกไปอร่อย เหนียวขาไหมน่ะ
เหนียวเลยมึงใส่เห็นยังไง
จะเหมือนจะเหมือนจะน้ำน้อยว่ะ เหมือนจะน้ำน้อยว่ะพี่พอใส่ไป
เออ สดน้ำมันใส่น้ำปลาร้าสดน้ำที่ดูเนี่ยต้นบกฮงต้นเดียว
แป๊บนึงนะ ไออ่ะ
อื
ว่าเปลืองซ่อนเปลือง
ม
เฮ้ยแต่หอมว่ะ
นี่ไป
หอมเนาะหอมปลาร้ามากเลยเนาะปลาร้าเจ้านี้หอมมากเลยอ่ะ
ปลาร้าเขาหอมจริงนะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างนี่ก่อนเด้อล้างไปเร็วก่อนเด้อ กูตำมาจน กูสิปิดซองแล้ว
เพิ่งมีแคบหมูอ่ะ
เออกูไม่เคยใส่นี่ที่ที่อีพีเนี่ยกูว่าจะเป็นอีพีสุดท้ายแล้ววะกูว่าเนี่ย
กินดีขนาดนี้
เออมีแคบหมูบ่ถึงนี่กูนี่แม่
เนี่ยเขาเรียกว่ากินล้างกินผลาญนะกินนะทั้งต้นมะกอตัดต้นมะกอเลย
อืม ว้ายบ่ได้เด้คุณแม่ ชิมมึงก่อน
หืนไหมก็น่าจะ
อื
อืม
ทอดใหม่ๆนะ
ม
โอ้ดีเลยโอ้
เหมือนทอดใหม่อยู่นะ
อันนี้มันแก้มได้ยอดมันอะ
อ่า
อืม
ยอดไม่ขม
ขมปะเนี่ย
มือพี่ไม่ได้เลยไปล้างมือ
ไม่ ไม่มีใครเห็นหรอก
ไปล้างมือเลย
คุยไปทาอะไรมาเนี่ยสีดำเลย
รถมันน่ะ
อุ้ยน่ากินเวอร์อ่ะเหมือนตำหลวงพระบางเลย
ใช่
เออ
ผมว่าจะประมาณเส้นใหญ่ใช่ปะล่ะเนียงเนียงส้มจอย
เดี๋ยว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 
หมายถึงว่าเชิญเชิญกินส้มตำ
มึงไม่ได้สมโจยนะไม่ใช่แล้วนะสมโจยมึงไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> นี่นะครับตำต้นมะละกอเมนูฮิตใน TikTok เหรอ
ฮิตแมันแทบแทบชุมทางป่ะเฮ้ย
ทุกทางทุกที่เลยใช่ไหมตอนนี้กำลังฮิตกันนะครับ
นั่นดอก เออเห็นเขากำลังฮิตกัน
บ้านใครมีต้นมะละกอต้องระวังไว้นะเขากำลังปล้น
อืม น่ะ
ปล้นเพื่อมากิน
ลูกลูกมันไม่กับว่ากินเด้อสารหากินต้นมัน
เออเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันอร่อยต่างกันยังไง
อืม เออมา
อ่ะเชิญ
ลองรอบมึง
มา
เอาดิ
เดี๋ยวดูมือคนโฆษณานะฮะ
เฮ้ย
โอ้โหดำปี
ไม่เห็นเลยลงมาอีก
อ๋อเหรอ
ลงมาอีกเออโอเค
โอ้โหเป็นไงโคตรมาก
โอเค
อืม
โอ้โหมือ
มือ
ก่อนจะอธิบายเรื่องรสชาติต้นมะละกอสติ๊กเกอร์โคตรมักนะครับ
ไปจ้ะ
หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่นี่ ไลน์ แอด
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
อ่ะยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ตอนนี้ที่ ไลน์แอดนี้ก่อน
ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าตอนคลิปนี้ลงไปเนี่ยจะมีผู้โชคดีได้เสื้อไปแล้วหรือยังไม่แน่ใจ
น่าจะ
อ่า มันมีแจกเสื้อสองตัวนะครับ
มีไปแล้วแหละ
อือฮึ
มูลค่า สามพัน บาทอะ
อือฮึ
แต่ติ๊กเกอร์นี้สองร้อยบาทเท่านั้น
ถูกต้อง
ติดให้มันเป็นเขาเรียกว่าเสนียดจันไรไม่ใช่ไม่ใช่
ไวรัลอะไรก็ว่าไป
เป็นเป็นเป็นสีเป็นมงคลแก่รถ
เออเป็น เป็นเออเป็นมงคลเป็นสีเออ
อ่า อ่า รอดทุกด่าน
รอดทุกด่าน
ใช่
ยกเว้นด่าน
ตรวจ
<laughs> ไม่ด่านตรวจอ่ะ
ยกเว้นด่านตรวจ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เอาไปติดกันนะครับ สวยๆนี่
แมน
นะ เป็นพวกเดียวกัน หมู่หมู่โคตรมัก
เป็นเป็นมูเป็นเป็นกลุ่ม
แก๊งโคตรมักเออ
เป็นพี่น้องกันพี่น้อง
นะ
ติดสติกเกอร์แล้วย่ำไปใช้มาใช้พ่อกันก็บีบแต่ทักทายกันคือมิตรภาพเออเป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันพี่น้อง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถ้าบีบแต่เราไม่ไม่ทักก็ขับชนกันได้ครับชนตูด
ก็
ปาดหน้า
ขับไปเลยอืม
<laughs> เอาไปเลยนะ
เออแมน
ผมว่ามีความใกล้เคียง ลูกบักหน่วยมะละกออยู่
อืมแต่ว่าแต่ว่าเนื้อมัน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 คนละไอ้นี่กับไอ้เส้นมะละกอเลยนะ
เหรอ เนื้อมันเป็นไงดูก่อน
ใช่ มันมันเหมือนมันจะจะนุ่มกว่า
อืม ขอชิมอีกทีก่อน
อืม มัน
ใกล้เคียงกันมาก
เท่าเทียม
อืมแต่มันมีความนุ่มนิดนึง
แต่มันจะมีความ เขาเรียกอะไร นุ่มปนหยาบเหรอ
นี่
เหมือนหน่อยๆอ่ะ
นุ่มปนหยาบเหรอ
อืม
เดี๋ยวนี้ถึงขั้นเดือดร้อนแดกกันยันต้นมะละกอกันแล้วครับ
อืม
เขากำลังดังเว้ยได้ลองชิมดูลองชิมดู
ที่เหลือก็ไม่เหลือแล้วไม่พี่เคยกินแต่พี่กินต้นแก่กว่านี้
อ้าวพี่กินทำไมอ่ะ
อ๋อ
ก็เขาทำให้กินของแปลกก็กินกินเข้าไป
เอาเหรอ
ชอบกินของแปลกเหรอ
ใช่ครับ
ว่าชอบพี่เจี๊ยบ
เอาใส่ผักสิใส่เอาใส่ที่ผัก
มึงป้อน คนนั่งทางซ้ายมึงก็ป้อนมือซ้าย
ไม่ใส่ที่ผักกันแล้วใส่ปังไป
อือหือ
เออ
โอ้โหมือสั่นไอ้ตัวนี้ก็ยากไอ้ตัวนี้ไม่สม
<laughs>
บอ
ประกอบ
ขยาวออก
อ่ะป้อน
อืม
มันบออก
เออว้าย
กัดยันมือ
อ่ามันก็หมากัดมือ
อืม
เป็นไงบ้าง แตกต่างไหมกับลูกมะละกอ
อืมก็อย่างนี้แหละ อืมมันนุ่มกว่ามะละกอเยอะ
อ่านุ่มนุ่มนุ่ม
อืม
เพราะว่ารสชาติมันจะขิวๆนิดนึงมันมันจะไม่เหมือนต้น
นุ่มกว่าพวกนี้ไหมดีเจนซี่ไหม
ฮะอุ้ยว่าว่าคนละเปรียบกับเปรียบเทียบกันไม่ได้
เฮ้ย
<laughs>
มันคนละ
แต่มันมันจะมีกลิ่นเขียวเขียวเขียวต้นหน่อยนะ
เออเออเออ
อ่าตรง
มันจะไม่เหมือนลูกลูกมันจะไม่มีกลิ่นเขียว
มันจะกลิ่นเหมือนผักเยอะกว่ามะละกอเนาะ
กลิ่นเขียวเลยอ่ะกลิ่นยางมะกออ่ะ
เออ กลิ่นเหมือนพวกผักอ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ ถ้าเอาต้นแก่กว่านี้ที่เป็นต้นขาวอ่ะ
อืม
แล้วมาสับเป็นเนื้อมะกอ อันนั้นเหมือนเลยนะ
เหรอ
เหรอ
ใช่ต้นต้องใหญ่กว่านี้เป็นต้นแก่เลยคนต้นอ่ะ
อืม
หาไม่ได้
นี่เห็นพ่อไปเอามาเห็นเขาตะโกนไล่หลังมา
เอาเหรอตายเนี่ย
โม ยโมยต้นมะกอ
เอาเหรอ
ก็เลยเครียดเลยอะ
เครียดไง ไม่เอาไม่เอาสิ
<laughs> คล้ายๆผัก ผักต้มแล้วหั่นบางๆก็เหมือนอยู่นะ
เอ
นะนะนะ
อ เฮ้ยถ้าไปต้มจิ้มน้ำพริกก็น่าจะดีนะ
ใช้ได้ทำใช้ได้
เออได้นะได้นะ
หรือเอาไปแกงส้ม
ได้
แต่ติดอย่างเดียวกลิ่นยางมันออกเห็นปะมันมีกลิ่นยางมะกอ
เหมือนนิดหน่อยแหละ
อืม
มัน มันกินนี่เหมือน เหมือนเรากินส้มตำแล้วเคี้ยวเคี้ยวไปโดนเม็ดมันอ่ะ
อ่าลักษณะนั้นแต่
อ่า
น่ะ
ถ้าเม็ดมันจะขมไงอันนี้
เราเลีย
ใช่
เราเลียแล้วไปโดนเม็ดใช่ไหม
มันไม่ขม
อ่าใช่โดนในเม็ดมันอ่ะ
ใช่ มันก็จะลอยๆหน่อย
อ่าใช่โดนเม็ดกระดกเลย
ของกิน พูดให้เห็นภาพเลย
มะละกอ
อืม
ก่อนนั่นแหละ มันต้องแหวกตรงกลางด้วยปะล่ะเอาเม็ดออก
อืม อร่อย
อร่อยปะ
อืม
แอมปะ
อืม
มึงมีอะไรที่ไม่แอมบ้างพี่
อืม
แล้วปลาร้าเขาดีด้วย
ปลาร้าซื้อไหนครับ
ปลาร้าหอม
เอามาขายดิ
ตลาดบองมาเช่ ไปมาเมื่อเช้า
จริงมั้ยเนี่ย
จริง
เอาจริงๆเลยเนี่ย
ซื้อที่ตลาดบองมาเช่กับตลาดไทยแล้วเอามารวมกัน
อ่า
เป็น
ก็กลายเป็นซื้อตลาดสมภพแทน
โอ้โห
เขามารวมกันให้ไง
มึงอยู่ใกล้มันมากใช่ไหม
<laughs>
ไปใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ว่างใช่ไหมสมองเนี่ยคิดอะไรเยอะใช่ไหมช่วงเยอะไม่ไม่สบายเนี่ย ฮะ
คิดเดียอะไรก็อยู่กับมันนั่นแหละ
สมองโล่งอะ
มันไม่เหมือนมะกออยู่แล้วมันจะ
มันจะเหมือนผักนิ่มๆอืม
หยาบหยาบนุ่มๆ
คือคือคือถ้าเป็นเป็นเป็นลูกมะละกอใช่ไหม
อือหือ
มันจะมีแบบ เส้นเหนียว
อือหือ
อ่า
กรอบ
อ่ะฮะ
ใช่
แต่อันนี้มันมาออกไปไปคนละอย่างกันเลย
มันฉ่ำๆด้วยอ่ะมันฉ่ำๆเพราะมันใส่น้ำ
อืม
ใช่ใช่
เยอะใช่ไหมมันอมน้ำ
ไม่ไม่ไม่ มันมีน้ำข้างในตัวมัน
ตัวมะกอนะ
ตั้งแต่ตอนปอกต้นมาแล้วอ่ะมันมีชุ่มๆน้ำอยู่ไอแกนกลางอ่ะ
เหรอ อืม
อืม
เฮ้ยโดยรวม
ดีเลยครับ
กินได้แปลกดีแก้ขัด
เฮ้ย
สำหรับมะกอต้นไหนที่มันไม่มีลูกมันชอบมีมะกอตัวผู้อ่ะ
อ่า
นี่มันไม่ค่อยมีลูกอ่ะ
อืม
ถอน
เราเอาต้นมันมากินซะ
ถอนต้นแม่งเลยคราวนี้ก็ไม่ต้องแดกกันแล้วล่ะ
อืม ถูก
อ่าต่อไปคือจะหาลูกมะละกอกินไม่ได้แล้วเ
อื ม
อืม
พราะว่าพากันสแต็กต้นหมด
ใช่
อืม
อืม
แล้วต้นน่ะมันตัดแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะกินได้เก็บไว้กินได้ตลอดแล้วมันตายไปเรื่อยนะ
อืม
เฮ้ยอร่อยสิกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม
นุ่งหิวเนี่ย นี่
อืม อืมไม่เคยกิน คือแรก
อืม
คือแรกในชีวิต
ปลาร้าอร่อยด้วย
อืม
แนะนำเลยร้านเนี้ยนี่ปลาร้าเป็นตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราออกมาแล้วบีบหั่นซอยพริกซอยมะนาวหั่น
ปลาดิ อ้าว
อืม
หอมแดงหั่น
อืม
หุงข้าวร้อนๆ
ใบมะกรูด
อืม
ใช่แล้วก็บีบมะนาวหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวก็โดดลงมาข้าวเลย
อ่า
อืมว่ายเล่นทั้งสองรอบแล้วค่อยขึ้นมา
<laughs> ลงไปกินในหม้อเลยอร่อย
อืม กูเหนื่อยว่ะ
<laughs>
กูเหนื่อย เฮ้ย
ไปกระสันไปใช้
ถ้าคุณเหนื่อยนะครับ
ทำไมครับ
อย่าลืมแปะสติ๊กเกอร์โคตรมัก
ใช่ครับผม
แล้วมันจะทำให้
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยดิ
หายเหนื่อยเลยเหรอ
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง
กินเหล้านี่กินอร่อยเลย
ใช่
โอ้ยกินแล้วคอแข็งเป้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 ง
โอ้โห
หวานคอ
โอ้ย
เนี่ย ดีดนะเนี่ยดีดคอเนี่ย
เป้งเป้งเป้ง
อ๋อกินแล้วคอแข็งใช่ไหม
เออ
อ่ะไม่เชื่อลองไม่เชื่อลอง
เออดู
เชื่อเปล่าไม่เชื่อลองนะครับ
อ่า
นะมาคำตัวเสือลองเลย
ใครกินเหล้าไม่เก่งกินเหล้าไม่เป็น
ใช่
ลองซื้อไปติดดู
ถูกต้อง
สั่งสั่งสแกนเลยสแกนเลย
เผื่อคุณจะติดเหล้า อย่าช้าถ้าช้านะถ้าช้านะก็ช้า
ช้า
<laughs> แต่ช้าก็หมดดิ
ช้า
เออถ้าช้าก็หมด
เออ เออ
อย่าช้านะ เร็วเลย
ไปพี่น้อง
ไม่ล้างมือ
คันคันไผบ่เคยซิมบ่เคยลองอ่ะไปหามามาตำเบิ่งเด้อพี่น้องผมว่ามันจังซี่เลยโอเคแซ่บกว่าอันบักอันหน่วยบักฮุง
แมน
บางบางบางพันนะ
แมน
ไปพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายๆด้วยครับเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไปที่เก่ามักสำลันน้อยแต่มักโดดๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โคตรมัก
นี่